สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ เราไปดูวันที่ยี่สิบหกก่อนนะคะทุกคนวันที่ยี่สิบหกหลุดมีจัดพี่น้องหลังจากที่เข้าติดต่อกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะทุกคน วันที่ยี่สิบหกหลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะพี่น้องให้เด่นสามและสองมาห้าแปดเจ็ดศูนย์สี่พี่น้องหลุดมิดจัดพี่น้องค่ะเด่นประจำวันมาไหมเจ็ดห้อยนะคะสองหลุดนะคะทุกคนวันนี้ เลขเด่นประจำวันก็ห้อยเกือบทุกวันนะคะทุกคน ไปต่อลุ้นต่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ทุกท่านหยุดก่อนนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดใจก็อยากให้หยุดนะคะทุกท่านเพราะว่า เริ่มหลุดมาแล้วนะคะ ถ้าเข้าก็เข้าติดต่อกันได้พี่น้องลาวสตาร์กับลาวสามัคคีถ้าหลุดก็หลุดติดต่อกันหูนับตับใหม่ได้พี่น้อง จากที่ใจคำนวณแนวทางได้นะคะทุกคนวันที่ยี่สิบเจ็ดใจได้อยู่เด่นอยู่ที่เก้าและแปดนะคะวันนี้จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยนะคะจับยากยากพี่น้อง จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งอีหลีนะคะพี่น้องค่ะ มาดูค่ะทุกคน เก้านะคะคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดและคู่เลขเด่นประจำวันนะคะเก้าค่ะเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าแปด แปดค่ะพี่น้อง แปดเจ็ด แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสามนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือเก้าแปด แปดเก้าคู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะพี่น้องใจมากมือนี้แปดสี่สี่แปดพี่น้อง พี่น้องมักน้ำใจบ่ถ้าพี่น้องมักน้ำใจกับพี่น้องก็ตามได้เด้อค่ะถ้าพี่น้องบ่มักก็ให้พี่น้องผ่านได้พี่น้อง ทีนี้นะคะ เรามาดู เลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามค่ะสามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ บางคู่ก็มีบางคู่ก็ไม่มีนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะทุกคน เพราะว่าตัวเลขหลายตัวจับไม่หมดทุกคู่นะคะเก้า เก้าเด่นเก้ากับแปดเด่นแยกเด่นประจำวันสามกับแปดเป็นเก้าสามเก้าแปดเก้าสามใจไม่ได้จับให้ถ้าท่านชอบท่านตามได้เก้าแปดใจจับให้อยู่นะคะแปดค่ะแปดสามแปดแปดแปดสามสามแปดเป็น เป็นเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะแปดแปดก็ แล้วแต่ชอบนะคะทุกคนที่ใจพูดเมื่อกี้คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดพี่น้องแล้วแต่มือนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนได้พี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ